ก็เรียกได้ว่าทุกปีที่ผ่านมานี้ครับว้าเนี่ยได้มีการเรียกร้องครับอยากจะมีการจัดตั้ง เขตปกครองตนเองที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตั้งแต่เหนือจรดใต้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยนำมาเสนอกันต่อ ก็ยังเกี่ยวข้องกับกองทัพว้า ต่อท่าทีครับ ว่าจะมีการถอน สิ่งปลูกสร้างถอนกำลังพลตนเองออกจากพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้หรือไม่ ถ้าเขาต้องการจะถอนเนี่ยเขาคง ถอนไปนานแล้ว และส่วนหนึ่งครับการที่ว้านั้นมีการลุกคืบมามากนั้น เป็นเหมือนการเข้ามาประกาศ ดินแดนของตนเอง ก็เนื่องด้วยสาเหตุว่า ว้าครับอยากจะมีการ แบ่งพื้นที่ เดิมก็คือรัฐฉาน จากเดิมนั้นพม่าครับมันก็มีเขตการ ปกครองเนี่ยแบ่งเป็นรัฐเป็นรัฐ ก็คือเจ็ดรัฐใหญ่ แต่ว่าความประสงค์ของว้า เขาต้องการจะจัดตั้งเป็นอีกหนึ่งรัฐนั่นก็คือ รัฐที่แปดเรียกว่ารัฐว้า แต่ความหมายของว้าก็คือว่าเขาไม่ได้ต้องการพื้นที่รัฐฉานทั้งหมดนะครับกลายมาเป็นรัฐว้าแต่เขาต้องการไปแบ่ง แบ่งเป็นเค้กก้อนหนึ่ง ทีนี้เค้กก้อนนี้นะฮะท่านผู้ชมมันก็มีความสำคัญ มูลเหตุเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็มีการเจรจา กับรัฐบาลฐานพม่าเนี่ย ก็ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ครับ ก็เริ่มที่จะเห็นเค้าลางอย่างมากขึ้น แต่ว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะตอบตกลงได้ จนมาถึงในปัจจุบันนี้ครับก็ยังคงไม่สามารถตอบตกลงได้ แต่ว่าการกระทำของว้าเนี่ยนะครับที่เรามองว่าเหมือน พวกเขาเองก็มีความก้าวร้าวแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่มีการรบกับพม่าเนี่ยแต่ว่าว้าเนี่ย ไม่ได้มีการรบกับฐานพม่า แต่พวกเขาต้องการเข้าไปพูดคุยแต่โดยดีนะฮะเหมือนเป็นการเข้าไปกดดันแหละคือสองปีที่ผ่านมานี้นะครับเขาเนี่ยก็คือมีการไปพูดคุยกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำ ฐานพม่า เขาต้องการจะขอดินแดนนะแบบขอแบบดื้อๆเลย โดยอาศัยอิทธิพลนะฮะทางด้านของการเมืองก็คือจีนเนี่ยคอยหนุนหลังอยู่ แต่เนื่องด้วยรัฐธรรมนูญของพม่านะครับฉบับปี สองพันแปด มันมีการกำหนดเอาไว้ว่าพม่านะครับมันก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดรัฐแล้วก็ยังมีพวกเขตการปกครองนะครับแยกย่อยออกอีก แต่ถ้าหากว่าว้าเนี่ยนะครับต้องการจัดตั้งเป็นรัฐขึ้นมา พวกเขาก็ต้องไปรวบรวมพื้นที่ดินแดนต่างๆ ทีนี้การรวบรวมพื้นที่ดินแดนของเขาเนี่ยนะครับ ต้องการรวมพื้นที่ว้าเหนือกับว้าใต้ฮะท่านผู้ชม คือถ้าหากว่าเราจะมาพิจารณากันให้ดีแล้วครับ พื้นที่ในรัฐฉานเนี่ยนะครับ มันก็จะประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับอย่างหลากหลาย แต่ว่าว้าเนี่ยเขาโฟกัสเฉพาะพื้นที่ฝั่งทิศตะวันออก นั่นก็คือพื้นที่ที่มีพรมแดนติดกับ จีนทางเหนือนะฮะ ทางทิศตะวันออกก็คือฝั่งลาว แล้วก็ทางทิศใต้ก็คือฝั่งไทย เขาก็จะมีการขีดนะครับเป็นแผนที่ใหญ่ แต่ว่าทีนี้ครับมันก็จะมีกองกำลังอื่นเนี่ยเข้าไปร่วมด้วย เช่นกองกำลัง เอ็น ดี เอ เอ ซึ่งแต่เดิมนั้นก็ถือว่าเคยเป็นกองกำลังเดียวกัน เพราะว่าเคยเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ของพม่า แล้วก็แตกแยกย่อยกันมา กองกำลัง เอ็น ดี เอ เอ เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นกองกำลังเมืองลา ทั้งว้าทั้งลาเนี่ยถือว่าพวกเขามีความสัมพันธ์อันดี สองกองกำลังเหล่านี้นะครับไม่เคยมีการไปรบกับ กองทัพพม่า ถ้าพูดถึงกันในปัจจุบันนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับกองกำลังที่เมืองลาเนี่ยแล้วก็ทั้งว้าเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าว้าเนี่ยครับต้องการจัดตั้งเป็นรัฐว้าหรือว่าว้าสเตทนะครับเป็นรัฐที่แปด ในขณะที่รัฐธรรมนูญเดิมเนี่ยมันมีแค่เจ็ด แล้วในรัฐธรรมนูญตรงนี้นะครับรัฐบาลพม่าเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดตั้งให้พื้นที่ทางตอนเหนือที่ว้าเป็นพื้นที่การปกครองตนเอง คือในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันแปด นะครับ รัฐบาลพม่าเนี่ยเขาก็มีการกำหนดให้ หก อำเภอนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็อยู่ในเขตปกครองตนเอง ชนชาติว้าอยู่แล้ว ก็จะมีที่เมืองหลวงปางซาง นาพาน เมืองใหม่ หก ดินแดนตรงนี้ครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะทางตอนเหนือ แต่สิ่งที่ว้าต้องการก็คือว่าเขาต้องการพื้นที่ทางใต้ก็คือที่จังหวัดเมืองศาสตร์ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็มีอาณาเขตติดกับ ชายแดนไทย นั่นก็คือที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ ว้าเหนือก็ต้องการเข้ามาควบรวมว้าใต้ ไปด้วยกัน ความประสงค์ของเขาก็คือว่าเอาเหนือกับใต้เนี่ยมาควบรวมกันให้ได้ แล้วก็จัดตั้งเป็น รัฐรัฐหนึ่งที่ผมบอกว่านั่นคือ รัฐว้าเป็นรัฐที่แปด แต่ว่าเรื่องนี้อย่างที่กล่าวว่ามันต้องมีการไปแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ เพราะฉะนั้นคนที่แก้ไขเนี่ยก็คือสภาของพม่านั่นเอง แต่ว่าจนถึงในปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นครับก่อนที่จะมีการเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันแปด ว้าใต้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องจัดการขอบเขตอาณาเขตของตนเองให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้พวกเขาเนี่ย ต้องการมาปักปันดินแดน แต่ว่าการปักปันดินแดนดังกล่าวนะครับมันก็ลุกล้ำอาณาเขตของไทยเข้ามา ว้าเขาก็พูดคุยกับทางการไทยว่าเขาไม่ได้มีเข้าไปลุกล้ำนะ เขาก็บอกว่าอาณาเขตที่พวกเขามีการเข้ามาก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มองว่าเป็นค่ายทหารเนี่ยนะครับ มันก็ตั้งอยู่ดินแดนในเขตของพม่า ไม่ได้เกิดขึ้นในฝั่งไทย แล้วพม่าเนี่ยนะครับก็โบยให้ไทยเนี่ยไปคุยกับว้าเลย เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ลดบทบาทลงมา คือไม่สามารถที่จะไปคุยได้ ปล่อยให้ว้าเนี่ยนะครับที่ทรงอิทธิพล ดีไม่ดีจะทรงอิทธิพลมากกว่ารัฐบาลทหารพม่าที่ซ้ำไปนะครับ แต่ว่าการที่ว้าเนี่ยนะครับทรงอิทธิพลได้เนื่องด้วยมาจากจีน ที่คอยสนับสนุนในแง่ของการเมืองแล้วก็การทหารรวมถึงเศรษฐกิจ หากว่าเราย้อนไปจนถึงปี สองพันเก้า ครับ เมื่อพม่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่บอกว่าว้าเนี่ยมีเขตปกครองตนเองขึ้นมา ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ ผู้แทนจีนเนี่ยเดินทางมาเยือนว้า ในวันสวนสนามครับ แล้วจีนเนี่ยนะฮะมีการส่งปืนใหญ่ ส่งอาวุธที่มองว่าเป็นประเภทอาวุธหนักให้แก่ว้า ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้แก่รัฐบาลทหารพม่าเนี่ยเป็นอย่างมากครับ ต่อกรณีเช่นนี้ เพราะฉะนั้นการที่ว้าเนี่ยนะครับก็มีการเข้าไปพูดคุยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการไปกดดันนะ ที่ต้องการบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้รบกับคุณนะ แล้วโดยตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อยู่เคียงข้างทหารพม่ามาโดยตลอดมีการเข้าไปรบกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ซึ่งมันก็ตรงกับความประสงค์ที่รัฐบาลทหารพม่านะครับเขาก็ต้องการให้ว้าเนี่ยเป็นเหมือนรัฐนะครับเข้าไปกันชนหรือว่าไปปราบปรามกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าทุกปีที่ผ่านมานี้ครับว้าเนี่ยได้มีการเรียกร้องครับอยากจะมีการจัดตั้งเขตปกครองตนเองที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตั้งแต่เหนือจรดใต้ครับท่านผู้ชมครับหากว่าว้าเนี่ยนะฮะเขาสามารถจัดตั้งเป็นรัฐว้าที่แปดได้ อีกหน่อยจีนในเวลาจะมีการเข้ามาคุยกันนะครับเขาคุยกับรัฐว้าเนี่ยดีกว่าที่จะคุยกับพม่าซะอีกครับ และอะไรรู้ไหมฮะพื้นที่ที่เขาขีดเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวว่ามันติดทั้งจีน ติดทั้งลาว ติดทั้งไทยแลนด์โอ้โหเรียกว่าเป็นพื้นที่แผ่นดินทองเลยฮะหากว่าเขาสามารถรวบรวมได้สำเร็จ